สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีครูบาอาจารย์นะที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของสำนักงานปปชนะครับ การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาโดยเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ปัจจุบันก็มีคนสอบถามเข้ามาว่า เอ๊ะทำไมในปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด จะต้องมีการเริ่มเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมแล้วหรือ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรทำไมมันกระทันหันกระชั้นชิดแบบนี้นะครับ ต้องนำเรียนว่าเบื้องต้นเนี่ย สำนักงานปปชเองได้ร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะกับการศึกษาทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วมีการคลอดแผนการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะครับเป็นแผนปี หกหก ถึงปี เจ็ดสิบ เนี่ยออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอาจจะ หลายท่านอาจจะไม่เห็นแผนนี้นะครับมาเห็นก็ปรากฏว่ามันก็ กระชั้นชิดไป ก่อนอื่นจะให้ดูแผนนี้นะครับว่าหน้าตาของแผนฉบับนี้เป็นอย่างไร ท่านดูนะ แผนนี้นะครับ เป็นแผนการขับเคลื่อนแผนการพัฒนาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาปี หกหกถึงเจ็ดสิบ นะครับ หน้าจอนี้จะเป็นการให้ดูหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติมนะครับการป้องกันการทุจริตเป้าหมายคือการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในแนวทางการเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะ ก็คือการจัดการเรียนการสอน สี่สิบ ชั่วโมงต่อปีการศึกษานะครับสมัยก่อนเราใช้วิธีการบูรณาการใช่ครับหกรูปแบบ ถ้าดูนะครับสังกัด ช่องซ้ายมือแรกเนี่ยสังกัดแรกคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ มีโรงเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โรงเรียนนะ ในปี หกห้า ก็นำไปใช้ นำหลักสูตรไปใช้เนี่ยครบทุกโรงเรียน ในปีการศึกษา หกหก นะช่องถัดมานะครับร้อยละของสถานศึกษาที่นำหลักสูตรไปใช้ก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำตอบคือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปปช.ให้มีการบูรณาการนะครับหลายรูปแบบตัวอย่างเช่น หลายโรงเรียนก็นำไปบูรณาการกับรายวิชาสังคมศึกษา หลายโรงเรียนก็นำไปใช้กับกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีเป็นต้นทำให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับท่านดูนะ ในปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ถึง เจ็ดสิบ ร้อยละ ที่ท่านจะต้องเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมขอย้ำนะครับว่าเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมไม่ใช่การบูรณาการแล้ว เพราะฉะนั้นปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปท่านจะต้องขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในรูปแบบการเปิดรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ ในปีการศึกษา หกเจ็ด ร้อยละห้าสิบ หกแปด เจ็ดสิบ หกเก้า เก้าสิบ แล้วก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เห็นไหมครับ ในสังกัดอื่นนะเช่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับก็ใช้ การขับเคลื่อนรูปแบบเดียวกัน สำนักการศึกษากทมนะครับ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะครับสำนักการศึกษาเมืองพัทยา ก็ใช้ร้อยละรูปแบบการขับเคลื่อนเหมือนกันนะ โรงเรียนสาธิตนะครับ ถัดมานะ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานี่อาจจะแปลก จากสถาบันการศึกษาประเภทอื่น เพราะว่าของอาชีวะเนี่ย ระดับปปชเนี่ยจะมีการบูรณาการรายวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมนะครับ ถ้าเป็นปวสจะบูรณาการรายวิชาชีวิตกับสังคม จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรหรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกรนะ กรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ก็ต้องขับเคลื่อน ในรูปแบบเดียวกัน คือการเปิดรายวิชาเพิ่มเติมตามร้อยละที่กำหนด ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ และครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี เจ็ดสิบ นะครับ สำหรับโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และก็กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนบอกว่านำหลักสูตรไปใช้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็นระดับของอุดมศึกษานะครับ ท่านดูนะ ชื่อวิชาคือวัยใสใจสะอาดนะครับ Youngster with Good Heart นะครับ เป้าหมายคือ นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในแนวทางจัดเป็นหนึ่งในวิชาสามหน่วยกิต ทีนี้หลายสถาบันนะครับ หลายมหาวิทยาลัยก็สอบถามว่ามีการปรับปรุงหลักสูตรนะ เช่นเมื่อก่อนก็ใช้วิชาเนี่ยวัยใสใจสะอาด แต่ปัจจุบันนี่เปลี่ยนเป็นการป้องกันปราบปรามการทุจริตอย่างนี้ถือว่านับไหมนะครับ ถือว่าเป็นการใช้หลักสูตรต้านทุจริตไหม ถ้าท่านยังคงสาระสำคัญของหลักสูตรเดิมไว้นะครับ เช่น หลักสูตรเดิมก็มี conflict of interest การขัดกันแห่งผลประโยชน์ใช่ไหมครับ เขามีเรื่องของสตรองจิตพอเพียง เขามีเรื่องของพลเมืองความรับผิดชอบต่อสังคมเหล่านี้ถ้าท่านคงสาระสำคัญของหลักสูตรไว้ แม้ว่าท่านจะปรับปรุง ให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน เราก็ยังถือว่าท่าน นับให้ท่านอยู่นะ เป็นการเปิดวิชาเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตอยู่ เพราะฉะนั้นปรับปรุงได้ครับ ให้ทันกับสภาวะปัจจุบันนะ หลายที่ก็เรื่องของ ไอ ที เอ เข้าไปด้วยอย่างเนี้ยนะครับ เอาทีนี้นะครับ เมื่อมีแผนการขับเคลื่อนแล้วเนี่ย ทุกหน่วยงานที่ปรากฏ ถ้าในระดับมหาวิทยาลัยก็สถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐ สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัยเอกชนนะครับ วิทยาลัยเอกชน สถาบันอุดมศึกษานอกสังกัด และก็สถาบันเอกชนเนี่ยนะครับ ก็ต้องขับเคลื่อนตามร้อยละที่กำหนด สถาบันเอกชนนี่คือนำหลักสูตรไปใช้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ที่เหลือเนี่ยก็ต้องขับเคลื่อนตามร้อยละที่กำหนด หมายความว่าท่านต้องเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม เท่านั้นไม่ได้มีการบูรณาการแล้วนะครับ คำถามที่ตามมา ก็บอกว่าทำไม บอกกระชั้นชิดแบบนี้หลายที่ไม่ได้เตรียมตัว อันที่จริงไม่อยากจะพูดว่ามติครม.เขาให้กระทรวงศึกษาเตรียมความพร้อมมานานแล้วนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้า โรงเรียนไหนสถาบันการศึกษาไหนสามารถเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมได้ตามร้อยละตามแผนนี้ก็ถือเป็นการดียิ่ง แต่นะครับ ผมจะนำเรียนท่านว่า เมื่อมันเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยปปช.เองก็มองว่า จะขับเคลื่อนทุก สังกัดทุกประเภทเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องที่ยาก ในปีการศึกษาสองห้าหกเจ็ดจึงจะวัดผลที่สพฐ.ก่อน อ่าย้ำนะแผนการขับเคลื่อนใช้กับทุกสังกัดนะครับก็เป็นแผนการขับเคลื่อนอยู่ทุกสังกัดก็ขับเคลื่อนไปแต่การวัดผล ในปีการศึกษาสองห้าหกเจ็ดจะวัดผลที่ สถานศึกษาสังกัดสพฐ.ก่อนเป็นอันดับแรกนะเพราะว่าสพฐ.กับปปช.ทำงานร่วมกันมายาวนาน ตั้งแต่โรงเรียนสุจริตอะไรเยอะแยะมากมาย ทีนี้นะครับ จะขับเคลื่อนโดยเริ่มต้นที่สพฐ.แล้วหน้าตาที่จะขับเคลื่อนเป็นอย่างไรนะ มีความชัดเจนแล้วหรือไม่ ผมนำเรียนท่านแบบนี้ว่าหนังสือที่ผมขึ้นหน้าจอตรงนี้เนี่ยนะครับ มันอาจจะมาช้าไปหน่อยนะ คงไม่หน่อยละช้าไปเยอะเลย อันที่จริงมันควรมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าผมไปคุยกับคุณครูสปสพม เขาบอกว่าอยากเห็นความชัดเจนนะครับให้มีหนังสือสั่งการมาเลยถ้าเป็นการประสานงานเนี่ยคงเปิดรายวิชาเพิ่มเติมไม่ได้ ด้วยความด้วยข้อจำกัดหลายอย่างเช่นคุณครูไม่มี อุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนไม่มีนะครับ ให้กระทรวงศึกษาสั่งการมาเลยนะ ไปประสานงานก็เจอท่านผอ.หลายคนพูดแบบนี้ซึ่งผมก็เห็นตรงนะ ว่ามันควรชัดเจนแต่ความชัดเจนตอนนี้มันปรากฏขึ้นแล้ว แต่มันอาจจะปรากฏช้าไปนะครับช้ากระชั้นชิดมากไปแต่มันก็มานะ หนังสือที่ปรากฏนี้นะครับเป็นหนังสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ ตอบไปที่เลขาธิการของปปช.นะครับ บอกว่า ตามหนังสือที่อ้างถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอความคืบหน้านะขอทราบความคืบหน้าแผนการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในแนวทางเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และขอให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแจ้งแนวทางการงานให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารวมทั้งรวบรวมสื่อการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ ด้านการป้องกันการทุจริตของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานความแจ้งแล้วนั้นนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอเรียนว่าได้แจ้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการแล้วตามสิ่งที่สมด้วยหนึ่งและรวบรวมสื่อการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ด้านการป้องกันการทุจริตของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามที่ตามสิ่งที่สมด้วยสองพร้อมรายชื่อผู้รับผิดชอบ ก็มีการแจ้งรายชื่อผู้ประสานงานมานะครับ ทีนี้ท่านดูอีกฉบับหนึ่ง ที่แนบมาด้วยเนี่ยก็เป็นหนังสือด่วนที่สุดนะครับที่สทศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แปดทับวหก สองเก้า ลงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เรื่องการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ที่สำนักงานสพฐเนี่ยมีไปถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตทั่วประเทศไทย ก็ส่งคู่มือนะครับไปให้ส่งรายชื่อผู้รับผิดชอบไปให้ ใจความสำคัญบอกว่านะครับด้วยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอความอนุเคราะห์นะครับสำนักงานเขต สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในปีงบประมาณพศสองห้าหกเจ็ดดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานะครับหรือว่าที่เรารู้กันคือสพมทุกโรงเรียนนะทุกโรงเรียนนะครับ โรงเรียนมัธยมทุกโรงเรียนและโรงเรียนระดับประถมศึกษาที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานไปใช้โดยเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ข้อนี้สรุปก็คือว่าถ้าเป็นโรงเรียนระดับมัธยมนะครับก็คือสพมทุกโรงเรียนต้องเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม แต่ถ้าเป็นโรงเรียนระดับประถมนะครับก็ต้องเป็นโรงเรียนคุณภาพโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนไหนบ้างท่านก็จะรู้รู้ของท่านเองนะ ว่าโรงเรียนไหนบ้างในอำเภอนั้นๆนะครับที่เป็นโรงเรียนคุณภาพนำหลักสูตรไปใช้โดยเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะไม่ใช่บูรณาการนะครับ ข้อสองคือ ให้โรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนขนาดกลางและโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ก็คือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานไปใช้บูรณาการในการจัดการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นคำตอบว่าโรงเรียนที่จะบูรณาการได้ก็คือโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางและโรงเรียนขยายโอกาสนะครับเท่านั้นเอง รวมทั้งเนี่ยให้ใช้แพลตฟอร์มการเรียนรู้ต้านทุจริตศึกษา Anti-Corruption Education Platform นะครับไปใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้ด้วยแต่ว่าถ้าสถานศึกษาใดมีความพร้อมก็สามารถนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปใช้โดยเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นสองข้อนี้สรุปว่าโรงเรียนมัธยมเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมทุกโรงเรียนนะครับถ้าเป็นโรงเรียนประถมถ้าเป็นโรงเรียนคุณภาพต้องเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางและโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยสามารถจะบูรณาการได้แต่ถ้าโรงเรียนไหนพร้อมก็เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพิจารณาแล้วขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งสถานศึกษาในสังกัดดำเนินการนำหลักสูตรต้านทุจริตไปใช้ในการเรียนในการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางดังกล่าวตั้งแต่นะครับภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษาสองห้าหกเจ็ดทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้แจ้งรายชื่อผู้รับผิดชอบและผู้ประสานงานมาแล้ว เพราะฉะนั้นสรุปใจความสำคัญก็คือว่า แม้เรามีแผนการขับเคลื่อนปี หกหกถึงเจ็ดสิบ ครอบคลุมทุกสังกัดนะครับทุกหน่วยงานต้องทำตามแผนการขับเคลื่อนนี้นะแต่การวัดผลปี หกเจ็ด ไปสตาร์ทที่สพฐนะครับ และสพฐก็มีหนังสือเรียนถึงผอ.เขตทุกเขตแล้ว ใจความสำคัญคือโรงเรียนมัธยมทุกโรงเรียนต้องเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับโรงเรียนประถมศึกษาที่เป็นโรงเรียนคุณภาพต้องเปิดแต่โรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนขนาดกลางและโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยสามารถจะบูรณาการได้แต่ถ้าใครพร้อมก็เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ครับที่ต้องคุยกันนานเพราะว่ามันต้องเล่าให้ถึงภูมิหลัง แล้วก็ข้อสรุปในปัจจุบันเพื่อให้คุณครูทุกคนที่สอบถามมาได้รับทราบ อย่างชัดเจนนะครับแบบนี้ นี่เป็นนโยบายนะเป็นงานที่ หน่วยงาน หน่วยงานส่วนกลางหน่วยงานแม่สั่งมาเราก็ต้องขับเคลื่อนให้ได้ตามนี้สำหรับอุปสรรคปัญหาข้อเสนอแนะถ้ามีนะก็รายงานไปตามระบบนะครับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจร่วมกันนะขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ